เนี่ยเนี่ยเห็นไหมพ่อเนี่ย
ไหนล่ะ
เนี่ยอยู่ตรงระเบิดเนี่ยเนี่ยอันนี้รองเท้าเก่าเอง โอ้ย มันเต็มเลย เอาตายเลยเอา เตรียมของทัพใหม่ โอ้โห โอ้กองทัพ กองทัพใหม่อยู่นี่โคตรเต็มเลย โอ้ ไม่เหมือนอะไรเลย ไม่เหมือนเลยนะเมื่อวานเรา <coughs> พ่อ
ครับ
เดี๋ยวพาเอ้ย ไอ้เจ้าเห็ดนี่นะ มันเห็ดเอ้ย
โอ้ตายแน่
ฮะ
เดี๋ยวแพ้แน่
เดี๋ยวพายละ
น่ะตัวอะไรเต็มเลย
มันไม่พ่อไม่ตบอ่ะ
อืม
ที่ไหนวะเอ้าเราโยนใส่ โอ้ย